สบายดีพี่น้องพบเขาคือเก่าบ่าวอุ้ย CHANNEL ตอนนี้ก็พาหมากสตอพี่น้องเลย อยู่บ้านเฒ่าแก่คือเก่าสบายดีพี่น้องเลยสักคุณ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เว้าแล้วหัวนบไม่ได้เลย
<laughs> สบายดีพี่น้อง
เว้าแล้วหัวนำเพิ่น เมื่อเพิ่นบ่ว่างนี่พาพาเครื่องพาเครื่องอะไรพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ทางนั้น หากระถอกไปครึ่งเดียว อยู่ในบ้านเฒ่าแก่คือเก่า บ่ได้ออกไปใช้พี่น้องเลย
จะมากัน
พี่น้อง อยากสีครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนอยากก็อยากตก
วานนี่ก็ตก เมื่อคืนนี่ก็ตก
เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืน
ตกเมื่อคืน
ตก
ฮะ
ตก เตรียมของให้เขาแหละพี่น้องไปไปขายอยู่ตลาด ตลาดบางกะปิพู้นแหละ
ค่ะนี่
ปลาเฮาก็ย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ เพิ่นสั่งมาบ่หลาย ยังยังอันนั้นบ่ได้ยังตะแกรงยังบ่ได้ไปล้างพี่น้องเอ้ย พริกเขาก็บดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ บ่ได้ปลูกอยู่ใน เพิ่นก็บ่ทันมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปขาย เจ้หั้นแหละ แทนเพิ่นไปหับเอาอยู่ตลาดยังบ่ทันมา เตรียมของให้เพิ่น พริกเราก็สิเต็มเข่งเลยพี่น้อง เต็มนี่แล้วก็พอ ยึดในทางรถกระบะพี่น้องเอ้ย สิต่อเราก็ ใส่น้ำเลยยังหน่อไม้ มื้อนี้ก็แดดแดด แดดฝน แซ่บบ่
หวาน
หวานอยู่เนาะ พริกสดเลยพี่น้องเลย ซอยอันนี้ส่วนหลายบ่ได้มีคนมาหยางเลยพี่น้อง มีอยู่ก็บ่หลาย เด็ดพริกเขียวพี่น้องเอ้ย
อืมเอา
นี่ อันนี้ในหมากหยังคน
ลูกเตียง
ลูกเลี้ยงอืมไปตัดก็ ตัดให้มันงอกมันออกพี่น้องเอ้ยนี่นี่ อีกอันเขียวๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่ งอกมันออกมานี่แหละ ลูกเลี้ยงดิ ตัดหัวมันนะพี่น้องหัว หัวแดงๆนี่ มาตัด มันออกบ่ได้ เลยตัดนี่ นี่ลูกเลี้ยงนี่เด้พี่น้องนี่เด้นี่ นี่เด้ นี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่ นี่ นี่เห็นบ่ ที่เขาชาวคุณเพิ่นตัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้แตกงอกออกเลยนี่ ลูกเลี้ยง นั่นนะพี่เขาเขาเขาหั่นหน่อไม้ นี่
อ่าเดี๋ยวใจอ่ะ เออ
พี่น้องมากินข้าวนำกัน มีหัวส้มสองห่อแล้วก็ เป็นดาดหมูแล้วก็พี่น้อง แจ่วพริกกินข้าวตอนแลงพี่น้อง น้ำพริกยังนี่
จ้ะ บ่บ่แม่นน้ำพริกน้ำแมงดาน้ำพริกธรรมดาเนี่ย
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน อืม ยืนกินคือทหารนี่พี่น้อง มันมีคาตั้งกล้อง เรื่องคาตั้งกล้องมา น้ำพริกพี่กัน
ข้าวหมดเลย บ่มีหมา
ไปกระชัง ขำมืดเลยพี่น้อง เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง